ความหมายเราบอก เอฟ ซี
ให้บอก เอฟ ซี นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ว่าปล่อยห้าหนักให้แน่
เน้นให้แน่
ปล่อยห้าคันเน้นให้มันก็บ่ถือตัวเน้นพี่น้อง มันก็ไปอืม
ใช้วิจารณญาณเอา
อืมมันไปถือตัวบ่เน้น
อยากให้ได้ทุกคน
ครับ
บางคนเลือกเอาทุนหน่อย
ตัวเน้นน่ะ ตัวเน้นของพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือตัวพี่น้องฝันได้ ตัวพี่น้องฝันได้คันฝันได้ฝันเขามันใกล้กับ ของพลอยห้านี่นั่นล่ะตัวหนักนะครับ คันสิมาให้พลอยห้าหนักให้นี่ มันบ่ใครเข้ามันบ่ใครถือตัวหนัก
บ่ค่อยถือตัววงกลม
บ่ใครถือตัววงกลม
แต่ว่ามืออัน มือสีหนึ่งบ่วงกลมบ่เหรอ
วงกลม
อืมมือสีหนึ่งถือเด้
อืม มันน้อยๆเทียมที่ออก
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยพ่อเว้าแรงเลย
ตัวตรง ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินบ่
ช่องพ่อนะ
ได้ยินไหม นะครับ
มีมิตรมาเม้นอ่า มิตรมาปักลิงก์นะอย่าไปเชื่อเด้อจ้ามิตรนะ
อืม
อย่าเข้าไปเด็ดขาดรับเลขนะเบิ้งหน้าซ่องเขาก็ให้ตรงๆแล้ว
มี ช่องปลอมเพจปลอมหลายนะครับ ส่วนสำหรับพลอยห้านี่มีหนา เฟซอย่างเดียวคือ เฮฮาพารวย อลิชาจ๋า ยูทูบ ก็เฮฮาพารวยในช่องอื่นๆที่เพิ่นขี้เตือเพิ่นมาทายนี่ก็เพิ่นก็สิแนะนำช่องเพิ่นดอกนะครับ
เท่านี้
เพราะว่ามันก็หลายนะครับหาลางเที่ย
ช่องบุญธรรมอยู่ข้างๆเด้อครับเด้อ
ตัวเลขแนวทางก็เพี้ยนนะครับ เอ ไอ ก็ไปเว้าเพี้ยนจังซี่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่าเอ้าหนูไปดูช่องนั้นมันทำไมเป็นอย่างนั้นเฮาก็อธิบายให้บ่ได้
อืม
นะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องพิจารณาตัวนี้ คัน เบอร์โทรพ่อห้ามีเบอร์เดียว ถ้านอกนั่นเป็น เป็นปลอมนะครับ
มีผู้แอบอ้าง
มีเบอร์เดียวคือ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หก ศูนย์ หก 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 เท่านั้นนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ที่ไลฟ์สดในขณะนี้นะครับ จะให้ไปตัวเดียวก่อน ตัวเดียว
หืม อันใดก็
ให้เอาไปแล่นตัวเดียวเอาไปฝันตัวเดียวก่อน นะครับมืออื่น เวลา เก่าเวลาเดิม ค่อยมาเอาคู่ ค่อยมาจับคู่กันนะครับคันสิให้คู่มื้อนี้ มันเสียหลายตัวพี่น้องเอาตัวเดียวเขาไปยืนก่อนนะครับคือจังหกงวดที่ผ่านมานะ
อืม
หกตัวเดียวนะ นะครับ เอาไปตัวเดียว สะก่อนเอาไปวิ่งเอาไปแล่นเอาไปฝันซอยกัน นะครับ เขียนไปเขียนไป
มันเป็นแย้มๆออกมาให้แน่เป็นจังไดคือได้ตัวเดียวก่อนที่แรกคือว่าสิบ่ให้ตัวเดียวก่อน
กะ
เพิ่นให้มาตัวเดียวบ่เมื่อคืน
เพิ่นให้มา
มันเป็นจังได
มันเป็นอยู่ใน คล้ายๆกับอยู่ในจิตอยู่ในใจหยังประมาณนี้ล่ะคันว่าฝันกะคือจังบ่แม่นฝันคันว่าบ่ฝันก็คือจังฝัน เมื่อคืนนี้นะครับ ก็คาดว่าสิมีตัวนี้ล่ะ ตัวที่สิบอกอีกจักหน่อยนี่นะครับ คือตัวนี้ยืนไว้แล้วนะ มื้ออื่นเฮาก็มาเอาคู่พร้อมกัน มื้ออื่นพรุ่งนี้เช้าเวลาเก่าเวลาเดิม ไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆเมืองเกิ้งไว้
เป็นใหญ่ๆงามๆเด้อพี่อ่าบุญธรรม
อืม อืม แลนแลนพี่น้อง
ลงพิมพ์เฮา
วันที่ห้ามกราคมหกสิบเก้าตำลาววันที่ห้าพ่อยห้านะครับ
เล่นหันหัน เรียน
เป็นงวดที่เป็นครั้งที่สิบสามแล้วเด้อ
ค่ะ
นะครับ หาบ่แม่นบ่ใช่ก็อย่าว่ากันเพราะว่า มันก็หลายแล้วเนาะมันโดนแล้ว มันโดนแล้วนะครับนอกจากผู้เพิ่นหูแจ้งตาทิพย์สิซอยเฮาไปอีกนะครับ สิซอย ปลดซอยแก้ซอยเฮาไปอีกให้พี่น้องได้มีกินมีใช้นะครับ ปล่อยห้ากับเป็นแต่ว่า เพียงแนวทางมาให้ซื่อๆนะครับแต่ว่าถือว่าโซ่เข้าข้างนะครับ ได้มาสิบสามโอสิบสองงวด มือเอื้อนนี่เป็น งวดที่สิบสาม เป็นครั้งที่สิบสามนะครับสิผ่านหรือบ่ผ่านนั่นก็ สุดแท้แต่ ดวงของไทเฮาละบาด นะครับ เพิ่นซอยก็สิได้เพิ่นบ่ซอยก็ แสดงว่าหมดโชคเฮานะครับ
เป็นหายตัวนั้น
เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นสิให้มาเท่านั้นหรือเพิ่นสิให้ต่อไป
อืม
อีก เฮาก็ มาคอยเบิ่งนะครับ การลงทุนก็ให้ระมัดระวังเอาเองพี่น้อง
เอา ค่ะ
ให้ระมัดระวังเอาเองเด้อคอยห้าก็บ่ได้ว่าให้ทุ่มให้เทให้ นั่นนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ้าว สำหรับมื้อนี้นะครับวันที่สี่มกราคมหกสิบเก้าให้เอาไปแล่นเนาะเอาไปฝัน สอง
สองเด้อ
สอง
โตเดียวบ่
เห็นมือบ่ครับเห็นมือบ่
สองตัวเดียวไปก่อนนะครับ
มือมือมือสองสอง
ลงพิมพ์
เอาสองไปแล่น นะครับ
แล่นสอง
แล่นสอง เป็นติ๊กนิกแตงแนกอยู่ในใจมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
อืม
สองนั่น
บ่แม่นฝันแม่นบ่ครับ
ค่ายฝันก็คือสิบ่แม่นฝัน
คลับคล้ายคลับคลา
แต่ว่าบ่ บ่ค่อนข้างใจเป็น ตัวเลขดิเป็นคล้ายๆกับมันอยู่ ในสมองในหยังในจิตนี่ล่ะ
อืมในจิต
อืม นะครับ ฝันก็เป็นเป็นฝันจำบ่ได้แต่ว่าคล้ายๆกับจังจะมีสองนี่นะ
อืม
นะครับบ่มีผู้ฮ้องบอกบ่มีผู้ช่วยเห็น นี่เว้าเว้า
แต่ว่ามันเป็นอยู่ในจิตในหัวนี่
เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
คือสิ คือสิบ่พลาดจังสินะ คือสิมาน่ะนะ
อืม อืม
มื้ออื่นน่ะ
จ้า
วันที่ห้าน่ะ
คือสิแม่นสองนี่ล่ะติ
คือสิแม่นสอง
อืมเอาบาดนี้เอฟ
อ่า
ซี หาใส่เอาเด้อบาดนี้เนาะ
สองเอาไปฝัน
ค่ะ
ซอยกัน โตนักอยากให้ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี นี่เอาไปฝันเรานักเอาเจ้าของเอาเองสมมติว่า เอฟ ซี ได้หามันบ่
อืม อันนี้สมมติ
คันฝันว่าได้หาสมมติ ก็เอาสองหาไปใส่แล้วก็นักเอาเองนะสมมติว่า เอฟ ซี ฝันว่าได้เก้า
ใส่ใส่
เอามาใส่สองพอยห้าต่างคนต่างหนักเอาเองสินะครับ
ใส่อยู่ใส่ใส่
วิ่งวิ่งลูดไปที่สองอืม
ศูนย์เก้าสี่
เอา
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่สองเก้าหนึ่ง
สองเด้อค่ะพี่น้องสอง
สองสองพี่น้อง
โอ้ศูนย์เก้าสี่สองเก้าหก
เอาสองไปก่อนว่าสั่นมื้ออื่นเพิ่นจังสิได้จับคู่เพื่อเราไปฝันอีกมื้อ
ศูนย์หกหกหก
ครับ
แลง
หาฝันอีกเรื่องหาเพิ่นได้ให้มาชัดเจนเดี๋ยวเฮาก็คือสองนี่มีมาเห็นในคิดว่าดิมื้ออื่น
ศูนย์หกหก
วันพรุ่งนี้ครับสองมีมาให้เห็น
สองไม้เห็นแน่นอน
มีมาให้เห็น
จัก
คำว่าแน่นอนบ่อยากเว้าปานใด <laughs>
จักสิแน่นอนบ่แน่นอน คาดว่า
คาดว่า
สองจะต้องมาให้เห็น
เป็นการคาดคะเนทุกอย่างแต่ว่ามันก็มาให้เห็นอยู่
ที่จริงเราต้องเอา
สิบสองครั้งแล้วพี่น้อง
เอาใจเหลือเพีย
สีมันจืด
ผิดหวังนำ
ครับ
เฮาอย่าไป
เพราะว่าเฮาก็เดินทางมาไกลแล้วเด้คันสินับมื้ออื่นนี่สิบสามก็ใกล้ครึ่งเดือนเด้
อืม
อืม
แต่ได้มานี่
แต่ได้ไหมครึ่งเดือนก็คือสิบห้าแม่นบ่คันมื้ออื่นเฮาได้ก็สิบสาม
สิบสี่เหรอติ
อืม
สิบสามงวดเนาะ
สิบสามงวด
อืม สิบสามมื้ออื่นนี่วันพรุ่งนี้เป็นงวดที่สิบสามนะครับรวมร่วมฟังโขงร่วมฟังไทยนำ
เอา เอา
ตัวใด
นะครับ
สรุปสรุปสรุป
ก็ย้ำให้เพิ่นแหน่
สองวิ่งรูดไปที่สอง
สองเด้อจ้ะ
สอง
เด้อ
ไปที่สองจ้า
สองนะคะ
สายวิ่งสายแลนสองตัวเดียวมาก่อนครับพี่น้อง
ตำลาววันที่ห้ามกราหกเก้าพ่อเฮฮาค่ะ
สอง
มีเข้ากลุ่มบ่จ้าบ่มีเด้ออย่าไป
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างว่างแป๊บเดียว
เข้าเด็ดขาดจ้าพอเฮฮาแล้วสิไปเข้ากลุ่มเพื่อหยังจ้าในเมื่อเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่จั่งซี้บอกอยู่ซุ
ตัวน้อยตัวจอยเนาะ พี่
ไม่มีกลุ่ม
มื้อ
บุญธรรมคือไม่เอาตัวใหญ่
นะครับไม่มีกลุ่ม
อืม
นะครับ
บ่มีกลุ่มบ่มีไลน์เด้อจ้าคันเขาว่าให้เขากลุ่มเขาไลน์นี่
บ่มีกลุ่มเด้อพี่น้องนี่
มาเบิ่งช่องทั้งหลายช่องเพิ่นลงให้
ๆ ตอนนี้พ่อเฮฮาให้วิ่งสองไปก่อน
บ่ต้องไปเข้ากลุ่มจ้า
ไม่มีกลุ่มนะครับ
ไม่มีกลุ่มนะคะ มีแต่แอดมินนะคะ ต้องดูผู้ติดตามเป็นหลัก
แต่ก่อนๆพลอยห้าเคยเฮ็ดกลุ่มยาก
บ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าวันนี้พูดถึงปลอมแล้วเราอย่าไปเว้าเรื่องนั้น
เลยก็เลยบ่เฮ็ด อืม อืม บ่มีกลุ่มแล้วนะครับ
อืม บ่มีกลุ่มบ่มีกลุ่ม
พ่อเฮฮาไม่มีกลุ่มใดๆทั้ง
บ่เคยมีบ่มีเห็นอยู่
ดูแลยาก
สิ้นเด้อจ้า
ไสคือปลอมหมด
ได้แล้วคุณท่าน
คำว่าก่อนนี่คือพุ่นละแปดสิบปีพุ่นผ่าน
โทรหา
ก็เว้า
มาพุ่น
โดยตรงได้เลยค่ะพี่น้อง
นะครับ
แต่กี้มันบ่มี
พี่น้องเอฟ
อืม
ซี เตรียมนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีกลุ่มแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ
เอามาบาทนี่
อาจารย์ฝันแล้วได้โตเดียว
ตัวเดียวซะก่อน
มืออื่นจับคู่
อืมมืออื่นจับคู่
ครับ
วันพรุ่งนี้จับคู่นะครับ
มาแล้ว
อื
มามุมนี้ก่อนก็ได้
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
สองตัวเดียว
เอาแคปหน้าจอนะครับ
แนวทางความฝันพ่อเฮฮาวันที่ห้ามกราคมหกเก้า
ผู้ใดมีโตเด็ดโตดีมาจับใส่สองของอาจารย์ให้ห้าเด้อครับเด้อ
เอาไปฝันเอาไปฝันหมดแรงพี่น้อง
ตัวเด่นนะคะ
สองตัวเดียว
โคโล
โคโล
สีมาคือหกเมื่อวันศุกร์กันบ่นะพี่น้องแต่ว่ามือวันศุกร์ถือว่าผ่านนะครับผ่านทั้งสองรอบหกมาจริง ๆด้วยนะครับมืออื่นนี่
ตำลาวอาจารย์
สิเห็นมาเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าแวบๆคักอยู่หลับไป
แนวทาง
ชัดเจนอยู่เป็นว่าแบบๆก็ได้
ก็รู้สึกว่าอยู่แวบๆอยู่ในจิตในใจเจ้าของนี่ละมันต่อไป
จะเป็นผู้จังใดมาบอกครับ อาจารย์
อันนี้บ่บ่บ่เห็นตัวคนแวบอยู่ใน อยู่ในความรู้สึกนี่ละ
พ่อเฮฮาคนมีเซนส์คนฝันแม่น
มามาทางซองปลอมนะครับ
เนาะต้องปลอมเห็นเราไป
ตั้งสองความนะคะ
แนวทางวันที่ห้า
เอาตามนี้เด้อพี่น้อง
ปล่อยวิ่ง